กลายเป็นที่จับตามากขึ้นสำหรับโปรจีโน่ อาฒยา ฐิติกุล นักกอล์ฟสาวชาวไทยที่กลับมาผงาดครองมือหนึ่งโลก จากการประกาศของ Rolex World Golf Ranking โดยก้านเหล็กสาววัย ยี่สิบสอง ปี นับตั้งแต่ร่วมเข้าแข่งขันในรายการ แอล พี จี เอ Tour เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เธอสามารถหยิบแชมป์มาครองได้ถึง ห้า รายการ นอกจากนี้ยังติดท็อป ห้า อีกหลายรายการ มาดูสถิติเงินรางวัลที่อาฒยา ฐิติกุลเคยทำได้ นับตั้งแต่ร่วมเข้าแข่งขันในรายการ แอล พี จี เอ Tour เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มาให้แฟนๆ ได้รู้กัน เงินรางวัลของอาฒยา ฐิติกุลในการแข่งขันกอล์ฟ แอล พี จี เอ Tour ปี สองพันยี่สิบสอง คว้าเงินรางวัล สองจุดสอง ล้านเหรียญ หรือประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสาม คว้าเงินรางวัล หนึ่งจุดห้า ล้านเหรียญ หรือประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสี่ คว้าเงินรางวัล หกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบห้า คว้าเงินรางวัล สองจุดห้า ล้านเหรียญ หรือประมาณ แปดสิบ ล้านบาท จากผลงานดังกล่าวทำให้อาฒยา ฐิติกุล นักกอล์ฟสาวชาวไทย ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่สม่ำเสมอตลอดช่วงระยะเวลา สี่ ปี ทำให้กวาดเงินรางวัลไปได้มากถึง รวม สิบสองจุดสาม ล้านเหรียญ หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียว